ผู้บ่าวบ้านนี่เตี๋ย
บ้าบ้านนี้ก็มีแต่คนหล่อๆเห็นพูดมันอยู่น้ำปลาน้ำดุง
คือบ่เคยเห็นน่ะ เตี๋ย <laughs> เอาเพิ่งเคยเห็นมัน เพิ่งเคยเห็น
มันอัดอยู่น้ำปลาซุ้มมูเนี่ย อุ้ย หม้อน้อยแม่ไปใส่หนึ่งหม้อเล็กๆไปไหนเนี่ย ต้อง ต้องใช้หม้อเล็กมันจังค้นเละดีอันนี้ไง ใช้หม้อตรงนี้แหละ
คุณ
ฮะใน หม้อนี้มันยังค้นดีแต่เก่งนะ ค้นดี เขาลวกไหมเนี่ย
ลวกลวกไหมวะ
เขาเขาหมักสดดิเก่ง ปูม้าสดน่ะ
แต่ว่าทะเลอะลวกใช่ไหมรวมอะ
เอออันนั้นอันนั้นรวมมัน
อะไร
มันสวยนะแก
เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเหรอ ก็ไปตลาดเช้าก็ต้องซื้อตอนเช้าไง ชุดเขียวไง นึกว่าสาหร่าย ตะไคร่น้ำมากกว่า
ชุดเขียวบ่หีเขียวก็เป็นบ้าจ้ะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตั้งชื่อธีมเอาเองนะว่าวันนี้แม่เหมาะกับชื่ออะไร ธีมอะไรนะจ๊ะ ปะคือจอดกลางแท้
เป็นพอ ฮะ ขนมเส้น ขนมจะเป็นชุดดิ
อ๋อหัวหน่อยบอกเงียบตำ
อ๋ออ๋อเอาไหม
จะบาทนั่น
เอาสิบบาทจ้ะ นั่นหิวไปด้วย บริเกต บ่เบิดแล้วเนาะยายเขาสร้างเป็นอันสิบอย่างพุ่นเนาะ เออ
ไม่บางคนก็กินลูกชิ้นเขาก็เริ่มอิ่มแล้วก็มี แต่เขาก็อยากชิมทุกอย่างอะแหละ
เออ กินบ่เบิดมันก็จำเป็นละยายเฮาขายตามอันเฮาเคยขายนั่นล่ะ สิไปให้เขาหยิบเดียวมันก็บ่คือแล้วเนาะ เขาก็สั่งหลายอย่างเนาะ อุ้ยตำเพียอันย้ำอันนั้นอีกก็ ตำเผื่อกันไปเลย
มันสองยำไง
เออ ดื้อ
อุ้ยชุดไหม มันเปลือยแขนเนาะ
แย่ปะ
ตัดเองนะครับ
อะไรอีกนะ โอ้ยลืมใส่น้ำตาล ลืมใส่น้ำตาลกับชูรสนะจ๊ะ
นี่ นี่ เสร็จแล้วเหรอ
เอากระเหลี่ยมของตัว
ซอสไม่เห็นใส่เลย
โอ้ยจะไปใส่ซอสยังไงย้ำเม
ก็เห็นใส่ซอสพริกซอสอะไรเนาะ
บอยำจะไปใส่ซอสทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ผัดนะจ๊ะ ตกใจเบิร์นนอนจะไปใส่ <laughs> สูไปใส่ซอสมันก็เป็นรสชาติไม่ตัวจริง หาเบา เอา ถุงไปในหมดเนี่ย
เอออ่ะ
โอ้ยเนาะ
เออ
อุ้ยหางเลย
ขวมซะเนาะขวมซะเนาะ
ปูม้ามัน ปูม้ามันเลิศนะ
อืม เออ พริกยังเป็นเม็ดอยู่เลยไหม
ฮาลามันดีอ่ะอย่าไปตำเลย เอามันเลิศเด้อกิง
เออเออ เออเลิศ มันจะได้ไม่เผ็ดเนาะแม่เนาะ
เอาไปตะมานะก็มันกันนี่กันนะ
โอ้ได้ได้กูมาแล้วว่าความซะเนาะ ส่งของ เออเขามีคนจะส่งของมาให้อีกนะ
ช่วงยัง
ไม่รู้ เขาบอกขอที่อยู่ไปเมื่อสองวันที่แล้ว โอ้ยแม่ถุงใหญ่มาก
เป็นไงหันหลัง อันนี้ยำยำรวมนะจ๊ะ ต่อไปยำรวม
เอา <laughs> เก็บปลายทาง
ของไปก็ อันตะหนวดอยู่ใส่ไปเอิญละมาดูไปลาไป แล้วกินข้าวอิ่มไป
ก็ส่งมาเก็บปลายทาง
พอแล้วสั่งรองเท้าสงสัยรองเท้า รองเท้าแม่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวให้พ่อมาเบิ้งเอาเพราะว่าเราสั่ง รองเท้าแน่นอน เออมาเบิ้งอ่ะดู
สามร้อยหกสิบหกบาท ต่อไปยำรวมนะครับ ชินเอาอะไร เส้นหมี่พิเศษ เออเราบอกแม่ให้ทำให้
เมียนค่ะ
เส้นหมี่พิเศษ
พ่อบ้าน รองเท้าบ่พอ สวยปะ
ก็อันเดิมมันแหละแต่เปลี่ยนเบอร์ไม่ใช่หรอ
เอาเอาเงินน่ะ เอาเงินหน่อยให้เพื่อนนะ
ใส่ได้ปะบุ๊
ใส่ได้บัดที่นี่ ว่าหันมันโอ๊ย เสียดายอ่ะย่านแมงนั่นเอาไว้นี่ก็ ภาษีอัน ได้กินแมงวันอีกละเก่ง อันนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ
เออเออเป๊ะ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 แม่อ๋อ นี่ รองเท้ามาแล้ว
ใส่ไม่ได้ทีนี้ก็ปล่อยไป
ใช่
ใส่ได้อยู่ดอก ใส่ได้อยู่
อืม
เพราะว่ารอบบางหันมันก็ยัด มันยัดแต่มันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันหังมันหังคับแหม่ ไม่ต้องการความคับนี่ไม่ลืมอย่างนี้
นี่
โอ๊ยน้ำกระเทียมดองได้กี่
เหมือนขวดน้ำมันพืชเนาะ
เออ
อันนี้ยำยำยำหม้อครับ
มันค้นดีเด้
เออเออ
ถ้าใส่ถ้าใส่กระมังมันมันมันสิค้นบ่ดี
เออเออ
นี่ไงมันก็สวยนะ
อ่าสวย
อยากได้ถุงอันนั้นมันหาไม่เห็น
มันต้องใส่ถุงขนาดไหนครับ
อันนี้มันต้องใส่ถุงตรงนี้มันยังสวยเนี่ย เนี่ยถุงยำต้องถุงนี้ถ้าเบิ่งได้แม่สิใส่ให้เบิ่งแล้วมันจะสวย
เออ ต้องใส่ต้องถุงใหญ่ถุงยาวนะครับ
มันมันจะสวยนะคะ
อาจจะสวยนะ
ใครเนี่ยมันลูกค้าบางแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
ถ้าเป็นลูกค้ามาอันนี้เนาะโอ๊ย ขนาดเก่งมันสวยนะน่ะเวลาเราใส่ถุงเราก็ต้องดูว่าถุงขนาดไหน
เออเออเนาะ
นั่นน่ะเห็นไหม สวยไหม
เออเออ สวย
หรือสิใส่ถุงน้อยๆค่ะไม่เอาค่ะ น่ะเวลารัดเข้าไปแล้วมันจะสวยมาก
เออเออเออ เออ
ฮันนานา
อันนั้นนะ
ฮันนานา ฮะ โอ้ยเนาะ กระบาวสี่สิบสองเนาะ เจ้าสั่งสี่สิบสองป่ะจ๊ะนะ
เราต้องให้ผักเขาไหมแม่
กันหน่อยแล้วเนาะสี่สิบเอ็ดเนาะ ก็สิแล้วเลยเจ้าบัดนี้
นี่ไง ดูหน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวจ้าหาผักให้มันพอก่อน ผักยังไม่พอกะว่ามันสี่สิบเอ็ดใส่บะได้ตัวจังคืนแหม ก็สั่งสี่สิบสองไปก็เอาสี่สิบเอ็ดมาให้อีกอยู่โอ๊ย
ถามถาม สุกนะคะ อ่ะดูก่อนอ่ะดูนี่ ถุงสวยอ่ะ เนาะถุงไฮโซเนาะเขาบอกเออ
นี่แหละถุงไฮโซ
อืมอืมอันนี้ก็จะแต่ว่าจะต่างกันนะแม่จะใส่ต่าง
ต่างเพราะว่าอันนี้มันหาถุงนี่ไ่เห็น
ตอนแรกใช่ไหม
เออนี่ไปนี่เห็นปะ ถ้าทางเขาใส่น่ะมันถุงต่างกันนะอันนี้มันจะสวย
แต่อันนี้ก็จะดูเหมือนแบบเนาะ
อุ้งปุง
อุงปุงแต่อันนี้ก็จะดูดีกว่าเนาะ
เน่อันนี้ดูดีดูดีมากนะคะเห็นไหมนะ
เออ ทำไมไม่ใส่กล่องใส่อะไรให้เขาเลยล่ะ
มันกองมันไม่สวยดอก ต้องใส่แบบนี้